น้องมาดาล้างหน้าแปรงฟัน เอาแปรงเร็วๆ จะได้ไปซื้อขนม แปรงเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ยังไม่สะอาดเลย แปรงอีก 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 อันนี้น้ำนะ พ่อตักให้ น้ำ เอาน้ำนี่ เอาน้ำนี่บ้วนปาก เก่งมากเลย เอาแปรงมานี่ เดี๋ยวพ่อสิล้างให้ น้องมาดาล้างหน้าแปรงฟัน กดติดตามช่องอาริยา มาดา ให้น้องมาดาด้วยนะครับ ไปก่อนนะ